เสียงฝนกระทบหลังคา กลิ่นดินที่ลอยขึ้นมาแตะจมูก มันทำให้ผมคิดถึงสมัยก่อนขึ้นมาเฉยๆเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อากาศที่บ้านคุณเป็นยังไงบ้าง ผมนั่งมองกองหนังสือเก่าๆในห้องทำงานของตัวเอง แล้วก็นึกขำ ขำที่บางทีเราพยายามจะจัดระเบียบชีวิตให้มันเนียบที่สุด ให้มันเป๊ะที่สุด เหมือนภาพในนิตยสารบ้านและสวน แต่ยิ่งพยายามจัดให้เข้าที่ ใจเรากลับยิ่งรกรุงรัง คุณเคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่เราเดินเข้าไปในบ้านสักหลัง บางบ้านสะอาดจนไม่กล้านั่ง แต่กลับรู้สึกเย็นเหยียบจนขนลุก ในขณะที่บางบ้าน ดูสิ ของวางพิงกำแพงบ้าง มีรอยคราบน้ำบ้าง แต่พอนั่งลงไปแล้ว กลับรู้สึกว่า เออ ตรงนี้แหละที่ของเรา ไอ้คำว่าบ้านเรียกทรัพย์เนี่ย จริงๆ ผมว่ามันเป็นคำที่ชวนสงสัยนะ เพื่อนผมคนหนึ่ง ชื่อเอก เอกมันเป็นพนักงานบริษัทที่บ้างานมาก ชีวิตมันหมุนไปตามตัวเลขในบัญชี ทุกเช้ามันจะตื่นมาเช็คพอร์ตหุ้น ดูตัวเลขกำไรขาดทุน บ้านของเอกเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันคือโชว์รูมดีๆ นี่เอง ทุกอย่างวางเป็นระยิบระยับไปหมด แต่มันกลับบ่นกับผมเสมอว่าทำไมเงินมันเหมือนน้ำที่รั่วออกจากมือวะ เข้ามาเท่าไหร่ไม่เคยเหลือติดบัญชีเลย วันนั้นผมไปเยี่ยมมัน ขณะที่มันกำลังสาละวนกับการจัดตู้โชว์ที่ฝุ่นแทบไม่มีสักนิด จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวผม เป็นเสียงที่ผมเคยได้ยินมาตั้งแต่ตอนตัวเท่าลูกหมา เสียงของป้าข้างบ้าน คนเก่าคนแก่ที่ชอบมานั่งเคี้ยวหมากอยู่ที่ชานเรือนบ้านผม ไอ้หนูเอ้ย บ้านที่สะอาดเกินไปน่ะ เงินมันไม่มีที่เกาะหรอกนะ ป้าเขาพูดแล้วก็หัวเราะจนเห็นฟันดำๆ ตอนนั้นผมยังเด็ก ผมไม่เข้าใจหรอกครับว่าหมายความว่ายังไง ความสะอาดมันไม่ดีตรงไหน แต่พอโตมาถึงได้รู้ว่า สิ่งที่คนเก่าเขาพูด เขาไม่ได้หมายถึงให้เราทำบ้านสกปรกหรอก แต่มันคือรอยทางของการมีชีวิต ลองนึกดูนะครับ คนเก่าเขาว่ากันว่า สัญญาณแรกที่บอกว่าบ้านนั้นจะมีโชคคือ รอยคราบน้ำที่ซึมตามโอ่งหรือความชื้นที่เกาะตามผนังดิน ถ้าเป็นสมัยนี้เราคงรีบเชียกช่างมาอุดมาฉาบให้ใหม่กริบ แต่คนโบราณเขาจะบอกว่า น้ำซึมคือทองไหล มันคือสัญลักษณ์ของความเย็น ความเย็นที่ไม่ใช่ความเงียบเหงา แต่เป็นความเย็นที่มีน้ำใจ มีความอุดมสมบูรณ์ เอกมันขมวดคิ้วตอนผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง มันมองผนังบ้านที่ทาสีขาวสะอาดตาของมัน แล้วถามผมว่า แล้วถ้าบ้านผมไม่มีรอยน้ำเลยล่ะ แปลว่าผมจะจนเหรอ ผมไม่ได้ตอบ ผมแค่ยิ้ม เพราะผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจริงไหม มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมา เรื่องทางเดินรกรุงรัง คุณสังเกตไหมครับ บ้านคนรวยรุ่นก่อนๆ หรือบ้านคหบดีแถวบ้านนอก ทางเข้าบ้านเขามักจะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมด บางทีก็มีเถาวัลย์มีกระถางต้นไม้ที่วางระเกะระกะ จนเราต้องเดินเลี่ยงไปเลี่ยงมา คนรุ่นใหม่แบบเราอาจจะมองว่ารก เดินลำบาก แต่เชื่อไหมครับ เสียงคนเก่าเขาบอกว่า ทางที่เดินลำบากคือทางที่ดักทรัพย์ เขาว่ากันว่า เงินทองมันเหมือนลม ถ้าทางมันโล่งเกินไป ลมมันก็พัดผ่านไปเลย พัดมาแรงก็ไปแรง แต่ถ้ามันมีอะไรกั้นบ้าง มีทางเลี้ยวบ้าง มีมุมอับบ้าง ลมมันจะวนอยู่ข้างใน มันจะอยู่กับเรานานขึ้น ผมนึกถึงกองรองเท้าหน้าบ้านตัวเอง บางทีผมก็เบื่อที่ต้องคอยจัด แต่พอคิดถึงคำที่ผู้ใหญ่เคยเปรยไว้ว่า บ้านไหนรองเท้าเยอะ แปลว่ามีคนมาหา มีคนมาหาแปลว่ามีบารมี เสียงคนเก่าเหล่านี้ มันมักจะโผล่มาตอนที่เรากำลังหงุดหงิดกับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เขาสอนให้เรามองรอยร้าวบนผนัง ไม่ใช่ในฐานะความเสียหาย แต่อาจจะเป็นร่องรอยที่บอกว่าบ้านหลังนี้ผ่านแดดผ่านฝนมานานพอที่จะคุ้มครองเราได้ เขาสอนให้มองความรกรุงรังของโต๊ะทำงาน ว่ามันคือร่องรอยของการที่สมองเรากำลังทำงานอย่างหนัก คุณเคยได้ยินไหมครับ ที่เขาว่า เตาไฟห้ามว่าง บ้านไหนที่ควันไฟไม่ขึ้นปล่อง บ้านนั้นนกจะไปทำรัง แล้วเงินทองจะหนีหาย ในยุคที่เราสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน ครัวในบ้านหลายคนกลายเป็นแค่ที่วางไมโครเวฟ สวยนะ สะอาดเอี่ยม แต่มันเงียบเชียบ เสียงคนเก่าท่านว่า ครัวคือหัวใจ ถ้าหัวใจไม่เต้น กายก็ไม่โต มันไม่ใช่เรื่องของโภชนาการหรอกครับ แต่มันคือความรู้สึกของการมีกิน มีใช้ ความรู้สึกที่ว่าบ้านนี้มีไออุ่น เอกมันนั่งลงข้างๆผม ถอนหายใจทิ้ง มันบอกว่ามันเหนื่อยกับการต้องคอยรักษาความเนียบของบ้านตลอดเวลา เพราะกลัวว่าถ้าบ้านไม่สวย เพื่อนจะดูถูก หรือถ้าบ้านไม่เป๊ะ ดวงจะตก ผมมองไปที่มุมห้องของเอก เห็นถุงกอล์ฟวางพิงกำแพงทิ้งไว้จนมีฝุ่นเกาะนิดๆ ผมบอกมันว่า เออ มุมนั้นแหละดูดีที่สุดในบ้านมึงเลย มันงง ผมเลยบอกมันว่า เพราะมันดูเหมือนมีคนอยู่จริงๆไง คนเก่าเขาไม่เคยบอกว่าต้องทำแบบนั้น หรือห้ามทำแบบนี้ แบบเด็ดขาดหรอกครับ เขามักจะพูดลอยๆ ทิ้งไว้ให้เราคิด เหมือนเสียงกระซิบที่บอกว่า ความมั่งคั่ง มันไม่ได้มาจากการจัดวางสิ่งของให้ถูกทิศถูกทางเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการที่เรารู้สึกพอดีกับสิ่งที่อยู่ในบ้านเราต่างหาก รอยแตกเล็กๆบนพื้นกระเบื้อง มุมมืดๆใต้บันไดที่มีกล่องเก็บของเก่าๆวางอยู่ หรือแม้แต่คราบเสมาดำบนเพดานครัว สิ่งที่คนทั่วไปบอกว่ามันรกรุงรัง บางทีในสายตาคนเก่า มันอาจจะเป็นหลุมดักทรัพย์ที่เราสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ คืนนี้ก่อนจะนอน ลองเดินวนดูในบ้านตัวเองดูอีกสักรอบไหมครับ ไม่ต้องรีบจัด ไม่ต้องรีบทิ้ง ลองมองรอยคราบ มองกองของที่ยังไม่ได้เก็บ แล้วลองฟังดูว่า มีเสียงของคนรุ่นก่อนคนไหน แอบกระซิบอะไรอยู่ในใจคุณบ้างหรือเปล่า ชีวิตคนเราบางทีมันก็รกรุงรังเหมือนบ้านนั่นแหละครับ แต่มันก็คือบ้านของเรา ใช่ไหมครับ ทั้งหลังบ้านมันเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ที่จ้างบริษัทมาจัดอย่างดี ต้นไม้ทุกต้นถูกตัดแต่งจนเป็นพุ่มกลมดิก ไม่มีใบไม้แห้งสักใบหล่นบนพื้นหญ้า แต่น่าแปลกนะครับ ผมกลับรู้สึกว่า ลมที่พัดผ่านสวนนี้มา มันแห้งแล้งพิกล เอก มึงจำบ้านยายชื่นที่อยู่ท้ายซอยตอนเราเด็กๆได้ไหม ผมถามมันขึ้นมา เอกขมวดคิ้วเหมือนพยายามนึก ที่บ้านแกมีต้นมะม่วงเยอะๆ แล้วก็มีโอ่งดินเผาเรียงกันเป็นตับใช่ปะ ที่เขาว่ากันว่าแกเก็บทองไว้ในโอ่งนั่นเหรอ ผมหัวเราะ เออ นั่นแหละ ข่าวลือเรื่องทองในโอ่งของยายชื่นเนี่ย มันคลาสสิกจริงๆครับ คนในระแวกนั้นต่างก็พูดกันไปต่างๆ นานา บางคนก็บอกว่าแกเป็นเศรษฐีเงียบ บางคนก็บอกว่าแกเป็นพวกสะสมของเก่าจนบ้านรก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำได้แม่นคือ เสียงของแม่ผม เวลาเดินผ่านบ้านยายชื่น แม่มักจะเปรยขึ้นมาเบาๆว่า บ้านไหนใบไม้คลุมดินจนมิด บ้านนั้นเย็นสิระ เทวดาชอบอยู่ ตอนนั้นผมไม่เข้าใจหรอกครับ ผมเห็นแต่ใบมะม่วงที่หล่นทับถมกันจนมองไม่เห็นพื้นดิน เห็นแมงมุมชักใยอยู่ตามกิ่งไม้ มันดูไม่เห็นจะเหมือนที่พำนักของเทวดาตรงไหนเลย ในสายตาเด็กอย่างผม แต่แม่เขาก็จะพูดซ้ำๆ เหมือนเป็นบทสวดว่า อย่าไปกวาดจนดินเตียนนักเลยลูก ดินมันจะร้อน พอพื้นร้อน เงินทองมันก็อยู่ไม่ได้ มันเจ็บตีน มันก็หนีไปบ้านอื่นหมด พอมองกลับมาที่สวนของเอก ผมเห็นพื้นดินที่ถูกคลุมด้วยพลาสติกกันหญ้า แล้วทับด้วยกรวดสีขาวสะอาดตา มันดูเป็นระเบียบ แต่มันเตียนจนใจหาย เอกมันเริ่มนิ่งไป มันมองมือตัวเองที่มีรอยด้านจากการทำงานหนัก แล้วก็เปรยออกมาว่า บางทีที่กูเหนื่อย อาจจะเป็นเพราะกูพยายามกวาดทุกอย่างในชีวิต ให้มันเตียนเกินไปหรือเปล่าวะ นั่นแหละครับ ความขัดแย้งในใจของคนสมัยนี้ เราถูกสอนมาให้กำจัดขยะ กำจัดความรก กำจัดสิ่งที่ดูไม่ดีออกไปจากสายตา แต่ในขณะเดียวกัน เสียงคนเก่าในหัวเรากลับบอกว่า ความรกบางอย่างคือการสะสม ความเก่าบางอย่างคือความขลัง คุณเคยเห็นไหมครับ บ้านที่เขาชอบสะสมขวดเก่าๆ หรือถ้วยชามแตกๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเอาไว้ในตู้ ถ้ามองแบบคนสมัยใหม่ มันคือขยะ มันคือแหล่งสะสมฝุ่น แต่ถ้าไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ เขาจะบอกว่า ของแตกหักน่ะห้ามทิ้งส่งเดช โดยเฉพาะของที่เคยใช้กินใช้ใจ เพราะมันมีกลิ่นอายของลาภปากลาภคออยู่ เขาบอกว่าให้เอาไปฝังไว้ใต้โคนไม้ใหญ่ หรือวางไว้ในมุมมืดของบ้าน เพื่อเป็นเชื้อให้ของใหม่ไหลเข้ามา มันฟังดูไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหมครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์มันคือเรื่องตลก แต่ในเชิงความรู้สึก มันคือการให้เกียรติสิ่งที่เคยเกื้อกูลเรามา เสียงคนเก่าบางทีเขาก็ขัดแย้งกันเองนะ คนหนึ่งบอกว่าบ้านรกจะอับโชค แต่อีกคนกลับบอกว่าบ้านที่ว่างเปล่าคือบ้านที่ไม่มีบารมี เอกมันถามผมต่อว่า แล้วสรุปกูต้องทำยังไง ต้องปล่อยให้บ้านรกรุงรังเหมือนบ้านยายชื่นเหรอ หรือต้องจัดให้กริบเหมือนเดิม ผมมองไปที่คราบตะไคร่น้ำจางๆ ที่เกาะอยู่เป็นขอบอ่างล้างมือตรงระเบียง คราบสีเขียวเล็กๆนั้น มันดูมีชีวิตชีวามากกว่าโซฟาหนังราคาแพงในห้องรับแขกของมันซะอีก ผมเลยเล่าเรื่องที่ปู่เคยพูดให้ฟัง ปู่ผมท่านชอบสะสมเศษเหล็ก เศษไม้ วางกองไว้หลังบ้านจนเกือบจะเป็นภูเขาเล็กๆ ใครจะไปว่าอะไร ท่านก็แค่เคี้ยวหมากฝอยๆ แล้วตอบกลับมานิ่งๆว่า ของบางอย่างวางอยู่ตรงที่ของมันก็เรียกขยะ แต่วางอยู่ตรงที่ที่ใจเรามองเห็นค่า มันเรียกว่าสมบัติ มึงมองเห็นขยะ หรือมึงมองเห็นสมบัติล่ะ คำพูดของปู่มันเหมือนหมัดฮุก มันไม่ได้บอกว่าเราควรเก็บหรือควรทิ้ง แต่มันถามกลับมาที่ใจของเรา ว่าสิ่งที่เราเห็นว่ารก จริง ๆ แล้วมันรกที่ตา หรือมันรกที่ใจกันแน่ ถ้าเราเก็บของไว้เพราะกลัวจน ความรกนั้นจะกลายเป็นความเครียด แต่ถ้าเราเก็บของไว้เพราะเห็นคุณค่า ความรกนั้นจะกลายเป็นความอบอุ่น เอกมันเริ่มลุกขึ้น เดินไปหยิบใบไม้แห้งใบหนึ่งที่บังเอิญปลิวมาติดที่ขอบกระถางต้นไม้ของมัน มันไม่ได้ขยำทิ้งเหมือนทุกที แต่มันกลับค่อยๆ วางใบไม้นั้นลงบนดินในกระถาง ให้ดินมันเย็นบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ มันพูดเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเอง เสียงคนเก่าในบ้านเรา บางทีมันก็ไม่ได้มาเพื่อสอนให้เราทำตามคำโบราณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ แต่มันมาเพื่อเตือนให้เราหยุดวิ่ง แล้วหันกลับมามองสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ได้มองแค่ว่าสวยหรือไม่สวย รวยหรือจน แต่มองว่าอยู่แล้วเป็นสุขหรือเปล่า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เงาของต้นไม้ในสวนเริ่มทอดยาว เสียงนกกระจิบเริ่มส่งเสียงเจี๊ยบจ้าวอยู่ตามพุ่มไม้ที่เคยเงียบเหงาของเอก ผมยังจำคำที่ปู่ชอบพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินเข้ามุ้งนอนได้ดี บ้านที่รวยที่สุด คือบ้านที่มีเสียงคนคุยกัน ไม่ใช่เสียงกวาดบ้านจนไม่มีฝุ่นให้เดิน มันเป็นคำที่ค้างอยู่ในใจผมมาตลอดจนถึงวันนี้ ผมนั่งมองเอกที่กำลังใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาสะท้อนกับละอองน้ำ เห็นเป็นรุ้งกินน้ำตัวเล็กๆ อยู่ข้างกองอิฐหลังบ้าน ที่มันเคยบ่นว่าขวางหูขวางตา น่าแปลกนะครับ พอเราหยุดจ้องจับผิดบ้านตัวเอง บรรยากาศรอบตัวมันดูกลับเปลี่ยนไปอย่างบอกไม่ถูก จริงๆ แล้ว สัญญาณบ้านเรียกทรัพย์ที่คนเก่าท่านว่าไว้ บางทีมันอาจจะไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินที่เป็นแก้วแหวนเงินทองเสมอไปก็ได้นะครับ แต่มันคือการสร้างสภาวะที่ใจของเราอยากจะกลับมาอยู่ตรงนี้ อยากจะทิ้งตัวลงนิ่งๆ เหมือนคำพูดหนึ่งที่ลอยแว่วมาในความจำ เป็นเสียงของย่าเวลาท่านเอนหลังบนแคร่ไม้ไผ่ บ้านที่เงินจะเข้า ต้องเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านอยู่แล้วใจไม่ร้อน ถ้าเจ้าของบ้านใจร้อนเหมือนไฟ ต่อให้หามาได้เป็นแสน แสนนั้นก็ระเหยหายไปกับควันอยู่ดี ผมนั่งมองตัวเอง มองกุดดู มองผู้คนรอบข้างที่กำลังดิ้นรนสร้างบ้านในฝันให้ perfect ที่สุด เราติดตั้งกล้องวงจรปิด เราซื้อเครื่องกรองอากาศราคาแพง เรากำจัดทุกรอยเปื้อนบนผนัง แต่บางครั้งเรากลับลืมสำรวจว่า ในบ้านของเรายังมีที่ว่างให้ความเมตตา มีที่ว่างให้ความผิดพลาด หรือมีที่ว่างให้เสียงหัวเราะอยู่บ้างไหม คนเก่าเขาถึงบอกว่า อย่าขยันกวาดบ้านตอนค่ำ ถ้ามองด้วยสายตาคนเมือง มันก็แค่กุศโลบายไม่ให้เราเผลอกวาดของมีค่าทิ้งไปในความมืด แต่ถ้ามองด้วยใจ มันเหมือนเขากำลังบอกว่า ถึงเวลาพักแล้วนะ หยุดจัดระเบียบโลกภายนอก แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองได้แล้ว เสียงคนเก่าที่ผมเล่ามาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำซึมโอ่ง เรื่องทางเดินที่รกรุงรัง หรือเรื่องใบไม้คลุมดิน ผมไม่ได้บอกว่ามันคือเรื่องจริงที่ต้องไปทำตามนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เรามีสถาปนิก มีวิศวกร มีสินแส มีความรู้ใหม่ๆ มากมายมาอธิบายโลก แต่เสียงเหล่านั้นมันคือเครื่องเตือนสติที่ส่งต่อกันมา เป็นความเชื่อที่วางไว้เฉยๆ เหมือนของเก่าบนหิ้ง ใครจะหยิบไปใช้ ใครจะมองว่าไร้สาระ หรือใครจะตีความไปเป็นแบบไหน มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน เอกมันปิดน้ำเดินมานั่งข้างๆผม เสื้อผ้ามันเปียกน้ำนิดๆ มีเศษดินติดที่ปลายกางเกงบ้าง แต่มันยิ้ม วันนี้กูว่ากูเห็นบ้านกูจริงๆว่ะ มันพูดแค่นั้น บ้านของมันยังคงเป็นบ้านเดิม รอยแตกที่ผนังยังมีอยู่ ของที่เคยวางเกะระกะก็ยังอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสายตาที่มองสิ่งเหล่านั้น ความรกรุงรังที่เคยทำให้มันหงุดหงิด ตอนนี้กลายเป็นร่องรอยของการมีชีวิตอยู่ ความเก่าที่มันเคยอยากจะทาสีทับ กลายเป็นพยานของเวลาที่ผ่านพ้นมา เสียงคนเก่าในใจของมันค่อยๆเบาลง ไม่ได้หายไปไหน แต่กลายเป็นเสียง background นิ่งๆ ที่คอยบอกมันว่า ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบขนาดนั้นก็ได้ เราทุกคนต่างก็มีเสียงคนเก่าแทรกอยู่ในฉากชีวิตกันทั้งนั้นแหละครับ อาจจะเป็นคำของพ่อ คำของครู หรือคำคมโบราณที่จำไม่ได้แล้วว่าใครพูด สัญญาณเหล่านั้นจะเรียกทรัพย์หรือจะเรียกความซวย บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุ แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกจะฟังเสียงเหล่านั้นด้วยใจที่หวาดกลัว หรือฟังด้วยใจที่เข้าใจความเป็นจริงของโลก คืนนี้ผมหวังว่าคุณจะลองมองบ้านของคุณด้วยสายตาใหม่ มองหาจุดเช็คอินความรวยในแบบของคุณเอง รวยรอยยิ้ม รวยความนิ่ง หรือรวยความพอใจในรอยร้าวเล็กๆ บนกำแพงนั้น แล้วคุณอาจจะพบว่าบ้านเรียกทรัพย์ที่แท้จริง มันตั้งอยู่ในใจคุณมานานแล้ว ขอบคุณที่นั่งฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ ชีวิตของแต่ละคนมีจังหวะของมันเอง ถ้าคุณอยากมีพื้นที่แบบนี้ ไว้ฟังในวันที่ใจต้องการความนิ่ง กดติดตามทางธรรมนำใจไว้ได้นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นเวลาที่ใจคุณไม่ต้องรีบ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ